เดี๋ยวกินแล้วพอกระเพนะ
ขายดีพ่อแม่พี่น้องหมดทุกๆคนเด้อ
จึงจึง
มื้อนี้ก็ สบายดียามเช้าพี่น้อง
จึง ที่นี่เจ้าบายบายกันนี่นะ
มื้อนี้ก็ว่าสิ เอาโคมไปสากอยู่บ้านพี่น้องเอ้ยนอนไร่นอนนาครับ ไกลจากบ้านก็บ่ได้มีพระก็มาสากอยู่บ้าน โคมกัน แล้วก็สิไปรีวิวเฮือนซานที่ ผู้ใหญ่เพิ่นถามมาว่าเฮือนสร้างลี่เป็นจังได <laughs> อยู่จังไดก็สิ พาไปเบิ่งนำกันพี่น้อง
ไอ้ลุงป้าน่ะอ้าว
นางปุ้ยเด้นางปุ้ยปุ้ยเด้สบายดีบ่ ฮะ เออ เพิ่นกินข้าวต้มพี่น้องเออข้าวต้มมัน เฒ่าเพิ่นเฮ็ดให้เมื่อวานนี่ ผู้ละอันสองอัน <laughs> แซ่บบ่ข้าวต้มนะ ฮะ วานนี่ไปแก้เสื้อวานนี่โอ้ยขอโทษขออภัยนำพี่พี่น้องหลายคนเด้อ วานนี่ช่างลี่ก็บ่ได้ตรวจสอบให้ ดีขึ้นวานนี่ก็ได้ ข้าวโพดเมื่อวานนี่ก็พี่น้องเอ้ย ก็บ่อยากเหมาะสมบ่ได้แล้วเบิ่งคลิปเมื่อวานนี่ก็ ขอโทษนำหลายๆช่างลี่ก็จักสิเฮ็ดจั่งใด นี่ก็น้ำให้นา จนมาเบิ่ง คอมเมนต์ผู้ใหญ่เพิ่นส่งมาให้ว่า
อ้ายบุรีบนตก บุรีบนตก
อืมอืมอืม ไอ อ่านเบิ่งคอมเมนต์ว่า ท้าวเอสบ่ได้ใส่เสื้อว่าอ้าวว่ะ มาเบิ่งไปเบิ่งมาว่า โอ้ยว่ะ สิว่าจังใดพี่น้องเอ้ย คลิปเพิ่นได้ลงไปแล้วบาดนี้ นี่ก็ ภรรยาเพิ่นกำลังสิสวยข้าวตอนเช้า สบายดีกล้องเลย
สบายดี
<laughs>
ใช่นะปุ้ย
นี่ข้าวกำลังหนึ่ง
ดื่มน้ำนะ
เมื่อคืนนี้ช่างลี่ก็ไปก้าน ก็ได้หลายอยู่
กินแต่หัวเชียงไค
นั่นก็มี ต้มไว้พี่น้องมือ
วัดชิ้น
วันศีลแล้วเพิ่นสิหยุดมื้อนี้ก็
ขาชัดบ่ได้
<coughs>
เห็ดกินแต่เมื่อวานนี้พี่น้อง
เออต้องเฮ็ดไว้เตรียมไว้แต่เมื่อวานนี่
หนึ่งเท่า
ก็ว่าสิแกงเขียดน้อยใส่หน่อไม้ส้มจีนายหยังนี่แหละรวมกันพี่น้อง
ตรงกันกิน
อันว่า เมื่อใดมีโอกาสก็สิ รีวิวอัน คลิปกินกับครอบครัวพี่น้อง พี่น้องได้เบิ่งนำกัน <coughs> มาปุ้ยอย่าลินน้ำลูกลุกขึ้นมาขึ้นมา
ลูกเราเล่นน้ำแล้ว
แล้วก็ลินน้ำเปื้อนเลย แต่เศร้าพี่น้องเลย
อีพ่อกู
หลังเรียนก็ตื่นเช้าแบบนี้เป็นประจำเลยพี่น้อง
ตื่นเช้าแล้วเนาะ
เมื่อนี้ก็บางเถื่อก็สิว่าสิถอนก้าไว้น้ำแน่
บุกเลยพ่อบุกเลยน้ำนะ
เพื่อมื้ออื่นวิทย์วันศีลแล้วก็สิได้ลงมือไถไร่ไถนา เพราะว่าเพิ่นถือวันศีลพี่น้อง เวลาอันไถไร่ไถนาย่านเจ็บย่านปวดเพิ่นว่าซี่แหละ <laughs> ก็เฮ็ดตามเพิ่นนั่นแหละทางนี้ก็ได้
พ่อลี่
ได้อยู่ก็แบบถอนก้าถอนหยังไว้ <coughs> น่ากับสิประมาณนี้พี่น้อง
พ่อมาลงมา
ใช้มาตัวใดลูก
โอ้แม่
บ่แม่นผู้ผู้ผู้
แม่บอก ไป
เด้อพี่น้องบรรยากาศยามเช้า
พ่อ
คือเก่าเลยพี่น้อง มิดวันศีลก็บางทีพ่อเฒ่าแม่เฒ่าเพิ่นว่าสิมานอนนาเองว่ะ
เรือ บึ้งดี
ใช่สร้างลี่กับลูกๆมานอน บ้านพุ่นแทน
เฮ็ดคุณแคน กุดแค่ รัวกุดแค่
แค่ได้ใช้อยู่บ้านนั่นลูก
อยู่บ้าน
อย่าไปปะเสื้ออีกเด้อคือหมู่บ้านนี่เด้อพ่อก็เลยลืมเบิ่ง ว่าคือว่าทัดออกไว้เทียบห้อยแล้วบอกว่ายังอีก
อย่าลืมมึงเด้อ อย่าลืมมึงเขาเด้อพ่อ
เบิ่งวานนี่ก็โอ้ ตกใจแห้งพี่น้องเลย
ไอ้พ่อ พ่อลี่
ทางพุ่นก็กำลังไถนาเป็นนาของ
กำลังไถนาอยู่
คน นั้น ข้างนา นาติดกัน <coughs> ทางภรรยาเพิ่นก็จูงงัวออก มื้อนี้ก็บางเทื่อก็สิเฮ็ด คอกหมูน้อยไว้อันสิมุงหลังคาคือผู้ใหญ่ เอฟ ซี เพิ่นคอมเมนต์มาว่า ยามฝน ฟ้าแบบนี้ให้อย่าให้มุงหลังคานะ ทางนี้ก็สิ ไปหาสังกะสีอยู่บ้านนำแน่ จะได้บ่มุง พอให้มัน
หยุดหยุดหยุดงัวสิซนอย่าไป
หลบฝนได้พี่น้อง
อาแม่
ป้าไม่น่าลูกป้าป้า
ตอนนี้ก็สร้างนี่ก็สิได้ เอาโคมมาสร้างอยู่บ้านพี่น้อง ไงหน้าก็ใส่ตัวนี้พี่น้อง <laughs> อันนี้ก็เป็นเขตนาของเขาเจ้าครับพี่น้อง บางผู้บางคนก็เริ่มดำเลยน้องผู้มีเขามีน้ำหลายนาเขามัน มีตมที่เก็บน้ำไว้ บรรยากาศรอบๆที่ประมาณนี้พี่น้องทางไป บ้าน ลัดข้างหน้ามามื้อนี้ก็ไต่มาไปที่ทาง นี่แหละ ข้างหน้าให้น้อยมาไปสิเนาะ อ่ากลับบ้านไปนี่ บางคนก็ดำนั่นแหละ ประมาณนี้ฟ้าแดดร้อน ท้องฟ้าครึ้ม โอ้ยทางพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ช่างลี่มา บ้านแม่ แม่เฒ่าพ่อเฒ่าเพิ่นไปที่เยี่ยมห้อยนะพี่น้อง นี่เด้อด้านหลัง ช่างลี่นะ นี่ก็เป็นเฮือน มูล เฮือนมูลเฮือนมั่งแหละพี่น้องว่าเพิ่นก็มีลูกสาวหลายคนอยู่ อ่าเฮือนช่างลี่ก็ ฟังไปแหละถ้ามีโอกาสมา ลูกเต้าใหญ่ไปแหละ อยู่เพิ่นไป อยู่นำเพิ่นไปก่อนพี่น้อง <laughs> ก็สิประมาณนี้ได้อพี่น้อง ทางน้องสาวเพิ่นนั่นนะก็ แต่เก่าก็ <coughs> สิบ่ถึงปานนี้เนาะเก่าก็เป็นผ้าใบตองครับ เพิ่นเปลี่ยนมาเป็นผ้า ผ้าไม้สาน สานเอาพี่น้อง ก็สิประมาณนี้พี่น้อง อ่า <coughs> เจ็บคอหน่อยพี่น้องเอ้ย เมื่อคืนก็ไปการดึก <laughs> นี่ก็เป็นด้านหลัง ข้างกับด้านหน้า นี่จะเป็นห้องนอนน้องสาวเพิ่น สบายดีกล้องให้ อ้ายหน่อยกว่า <laughs> เฮ้ยเพิ่นยังลิ้นดินอยู่เด้อพี่น้อง
ว่าปอกไข่ยัง
เพิ่นปอกไข่เพิ่นว่า อ้าวนางเอ็มบ่ใส่เสื้ออยู่บ่นี่ใส่เสื้อไปลูกไว้ ชาวบ้านชาวเมืองเพิ่นก็ ลงใส่บาตรมื้อวันศีลพี่น้อง ลงแต่เช้ามาแต่เช้า บ้านๆเฮาก็
สบายดีลุงป้านะอ้าว
อืมเก่งคือมาน้อยเนาะ มื้อนี้ก็พ่อเฒ่าพ่อแม่เฒ่าเพิ่นก็ ไปถือศีลพี่น้อง มื้อวันศีลเพิ่นไปเข้าถ้ำ ยังบ่ได้อยู่เพิ่นยังบ่ได้มา เข้าถ้ำเฮือนหลังข้าง ข้างเฮือนหลังนั้นแหละพี่น้อง ทุกคนที่ถือถ้ำก็สิไปชุมนุมทุกๆวันศีลไปรวมตัวกันอยู่หั่นเนาะ <laughs> นี่ก็
ตายสิ
มาเท่ากัน
หาอันก็ได้
ลงมาแต่ใส่บาตร ด่าไปนะพี่น้อง
อุ้ย
โอ้
สบายดีนะแม่
สบายดีเหรอกวะเปิดซองใหม่เลย
แล้วสบายดีเชียว
อายกมือ เปิดเป็นคนตลกเลยพี่น้อง ตลกเฮฮาไปสิแหละ
บอกคนแน่ สบายดี นี่เขาก็
ตัวน้องมันก็น้องดาวก็ยังลิ้นอีดินอยู่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สร้างลี่ก็สิขอลาทุกๆคนเพียงเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้อง ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำทุกๆคนนั่นแหละ แต่ว่าคือคลิปเมื่อวานนี่ก็ เต่าเอฟเป็นเด็ก แก่เปื่อย <laughs> ผ่านยางผ่านหน้ากล้องโหสร้างลี่ก็ลืมตัดออกว่านี่ก็ได้ ว่าใส่เสื้อให้แล้วแค่มาอีกโอ้โห เดี๋ยวก็ขอโทษขออภัยนำพี่ๆน้องๆทุกๆคนหลายๆ สำหรับคลิปนี้จางดีขอลาทุกคนไปเพียงเท่านี้แล้วพี่น้องบ๊ายบาย